ตอนนี้ท่านพ่อมาแล้วนะครับ ท่านพ่อสวัสดีครับ ก็ท่านพ่อเนี่ยมาเตือนให้เราเนี่ยห้ามยุ่งกับนางผีป่านะ เพราะว่านางคนนั้นเนี่ยไม่ดีไม่เสีย
อืมแม่นแม่น
ก็นางเนี่ยจะทำให้ผมกับน้องหญิงเนี่ยเลิกกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆน้องหญิงเนี่ยบอกว่าท่านพ่อเนี่ยจะมาหาที่บ้านนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ท่านพ่อเนี่ยจะมาหาทำไมนะครับ ทุกคนก็เมื่อวานนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยโดนยายไม่ใช่ยายนะครับ คือนางผีป่านะ นางเนี่ยอยู่ๆเนี่ยก็มาด้านหลังแล้วก็มาบีบคอน้องหญิงนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับพี่ๆก็ดีนะที่ผมเนี่ยยังไปช่วยไว้ทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน้องหญิงเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ มาบีบคออยู่ๆเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับพี่ๆนะก็ตอนนี้ผมก็ได้กวาดตรงนี้เรียบร้อยนะ ก็ใบมุงใบไม้เนี่ยเยอะนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็อากาศเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อากาศเริ่มหนาวนะผมเนี่ยเป็นหวัดนะครับ ก็เสียงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะพี่ๆนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านพ่อเนี่ยจะมาหาทำไม ก็เมื่อวานเนี่ยเป็นวันพ่อนะครับ ผมเนี่ยได้พาน้องหญิงเนี่ยไปหาพ่อนะครับ แล้วก็ท่านพ่อเนี่ยเตือนให้เราเนี่ยรีบกลับอย่างไวเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราสองคนเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ ดีนะที่ตอนนั้นผมเนี่ยยังตั้งสติไปช่วยน้องหญิงไว้ทันได้นะครับ ยังไปช่วยทันนะครับผมนะครับ ก็นางผีป่าเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะไม่ไว้ใจมันแล้วนะ ก็มันมาทำร้ายน้องหญิงนะครับ ทุกคนนะถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะแก้แค้นอีกนะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะกล้าปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยสิบโมงกว่าแล้วนะ ท่านพ่อเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ แต่ว่าน้องหญิงเนี่ยบอกว่าท่านพ่อจะมามีเรื่องจะมาคุยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรานะครับ ก็มานั่งรอท่านพ่อเลยดีกว่านะ ไม่รู้ว่าท่านพ่อจะมาหาผมเนี่ยตอนไหนนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยก็อยู่ด้านในบ้านนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอท่านพ่อเลยดีกว่าครับผมตอนนี้เนี่ยทุกคนเหมือนผมเนี่ยจะเห็นท่านพ่อเนี่ยมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอุ้ยทุกคนใช่ใช่ตอนนี้ท่านพ่อมาแล้วนะครับ ท่านพ่อสวัสดีครับโยเกทางเรีย นี่นะ ก็เราเนี่ยรอท่านพ่อเนี่ยได้ สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดิฉันน้องดูอ่ะ ไปเดี๋ยวจะพาท่านพ่อเนี่ยไปนั่งฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า แดดมันร้อนอากาศร้อนมากเลยนะครับ นี่นะแดดร้อนมากทุกคน เดี๋ยวเราจะ ให้ท่านพ่อเนี่ย ไปนั่งข้างในนู่นนะครับผม เออช่วยนั่งตรงนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยว นี่นะครับท่านพ่อเนี่ยมาแล้วนะ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับพี่ๆ โอเค สวัสดีครับ
อืม
แล้วเนี่ยนะ ถ้าเราคือ เดี๋ยวก่อนเนี่ย เดี๋ยวฉี่หรือเปล่า
ได้ได้
ได้ ก็ เดี๋ยวเนี่ยแล้วก็เคยไม่ได้แบบ
อืมวันนี้ไม่ ได้เลย
อ๋อ ก็พี่ๆครับเดี๋ยว ผม ในสายเวลเท่ว่ะสายเวลเท่เห็นเดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเรียกน้องหญิงให้มาหาพ่อนะครับเดี๋ยวแล้วก็ผมเนี่ยจะ เอาน้ำเนี่ยมาให้ท่านพ่อกินด้วยนะเพราะว่าท่านพ่อเนี่ยเดินทางมา เหนื่อยๆนะอาจจะหิวน้ำนะครับเดี๋ยว โอ้คุณท่านเหรอรอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม เข้าไปเอาน้ำให้ น้องหญิง
จ๋า
ท่านพ่อมาแล้วจ้ะ
มานานยัง
มาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ท่านพ่อกินก่อน นะครับ ไป พอเราคิดเท่านั้น เดี๋ยวเธอนั่งตรงนี้ก็ได้ เก้าอี้ก็มีตัวเดียวไหมนะเดี๋ยวผมนั่งข้างล่างก็ได้นะ เดี๋ยวในเราเรียกคือตอนนั้นมันโหลดใช่ไหมนะ อาม่าเมื่อเบาเลยจะมือน้อยนะ
อืม มือหรือเปล่า
เย่
อืม
หรือ
ค่ะ
หรือเอ่อเก็บใบในผู้ครูนะจะเยอะเหี่ย
อืมเออ
สมมติเราเก็บใบในผู้ครูมึงก็นะ
อืม
เมื่อวานนี้นางผีป่าเนี่ยมาบีบคอน้องหญิงท่านพ่อรู้ไหม
อืม อืม
ท่านพ่อรู้นะครับพี่พี่ เรื่องนั้นก็เรื่องนั้นมันก็หลงนั่นนะ
ที่เรามาบอกอันนั้น
อ๋อก็คือแบบ
อืม
ไม่ต้องให้ เราเนี่ยไปยุ่งกับนางผีป่านะพี่พี่นะ
อืม
ก็ท่านพ่อเนี่ยมาเตือนให้เราเนี่ยห้ามยุ่งกับนางผีป่านะเพราะว่า
อืม
นางคนนั้นเนี่ยไม่ดีไม่เหี่ย
อืม ไม่ไม่
ก็นางเนี่ยจะทำให้ผมกับน้องหญิงเนี่ยเลิกกันนะครับ ก็ นางคนนั้นเนี่ยจะ ก็เหมือนแบบจะมาแย่งผมจากน้องหญิงไปนะ ก็รอบที่แล้วเนี่ยนางเนี่ยมาบีบคอน้องหญิงเมื่อวานเนี่ยที่
อืม
เราไปหาพ่อ
อืม
อืม
โอเคโอเคบายหรือผู้มือหนาครู
อืม
เกือบไม่รอดเลย
อืม
อย่าไปเรียกเขาอะไรนะ
เออนบนบรีต้องรู้นะ
อืม
เดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะต้องไปจัดการนะครับที่มาทำร้าย
อืม
น้องหญิงนะพี่ๆท่านพ่อรู้ไหมว่าอยู่ฝั่งไหน
เนี่ย
รู้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ท่านพ่อรู้นะทุกคน ก็ที่ท่านพ่อมาวันวันนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
อืมอืม มันก็เคยได้เชบิสุ ก็พี่ๆผมเนี่ยไม่อยากอยู่ใกล้ท่านพ่อเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายนะเป็นไข้หวัดนะครับ
อืม
ชูดาชูดา
น้ำ
ก็นั่นแหละเธอ
อืม
ก็เราจะไม่ยุ่งกับนางผีป่าคนนั้นละเพราะว่ามันไม่ดี
อืม
นะ ก็ที่ท่านพ่อมาวันนี้ก็คือท่านพ่อเนี่ยมาเตือนเรา
อืมเรียกเขาอะไรละ
แต่แล้วคือเดา
อืม
ก็ท่านพ่อบอกห้ามยุ่งเด็ดขาด ถ้ามันมาก็ให้หนี
อืมอืม
โบโอเบาเอ่ยกันนะ
อืมแล้วบอก
อืม
อืมเราต้องหนี ถ้ามันมา
เกชวีเนาะ
อืม
เวียกันนะ
อืม
นั่นแหละ ก็ไม่น่าทุกคนเมื่อวานนี้ท่านพ่อบอกว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยให้เรานะครับรีบกลับไม่งั้นเนี่ยจะเกิดอันตรายกับเราสองคนนะก็อย่างที่ท่านพ่อว่าเลย
อืม
น้องหญิงโดนนางบีบคอนะครับ
อืม
เดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะไปจัดการให้ใช่ไหมครับ
อืม
ท่านพ่อรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ไหนให้ผมไปช่วยไหม
Yeah, di ba ni
อืม
อืม
Do you know see go
เรือพี่ก็
อืม
อืม
ก็นางผีป่าคนนั้นเนี่ยแล่เหลี่ยมเยอะนะครับพี่ๆเพราะว่าบางทีมันอาจจะมาหลอกล่อ
อืมแน่นอน
เมละนะ
อืม
ก็ท่านพ่อเนี่ยก็หวังดีเลยมาบอกเรามาเตือนเรานะครับว่าห้ามยุ่งกับนางคนนั้นเด็ดขาดนะแล้วเอ่อท่านพ่อจะไปจัดการตอนไหน
เยอะไทยกว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมท่านรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน
อืม
อืม
เนี่ย
ท่านพ่อรู้หรือไม่จะให้ผมพาไปไหมเดี๋ยวผมไปไปช่วยไหม
อืมในลีได้อยู่
อืม
ที่เราจะพูดมูเลย
ก็น้องหญิงเนี่ยไปไม่ได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปจัดการด้วยนะครับที่มันมาทำร้ายน้องหญิงนะเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีนะครับท่านพ่อน่าจะมีวิธีจัดการมันนะ
อืม
ท่านเอ่อพ่อมีใช่ไหมครับว่าเราต้องจัดการยังไงรู้ใช่ไหม
อืมเนี่ยนะ
อืมอืมก็รอชมดูนะครับพี่ๆไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะที่ผมเนี่ยเจอนะครับก็มันเนี่ยเคยมาหวังดีกับเรานะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเชื่อใจมันเท่าไหร่นะครับก็รอบนี้เราจะไม่หลงเชื่อมันเด็ดขาดนะก็ต่อไปนี้น้องหญิงก็ต้องระวังตัวให้มากนะ
อืมดูดูสักกี่กี่อ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ที่หลังชมือกันนะเย่เลย
อืมถ้าโอเคนะโอเคอย่างกันนะ
อืมที่หลังเกลไกเลย
อืมอืม
เกลไกนะไกนะกี่
อืมนะครับว่าเดี๋ยวจะใครได้หรือเปล่าผมก็
โชว์ใครถึง
อืมแม่อุ้มมาเสีย
อืมมาละนี่คือมา
อืม
นี่คือมา
เขาอุ้มมาเอาลูก
อืมรู้
อืม
อืม
ก็ผมเองเนี่ยก็เป็นหวัดนะยังแบบไม่อยากอยู่ใกล้ท่านพ่อเท่าไหร่เดี๋ยวกลัวว่าท่านพ่อเนี่ยจะติดหวัดจากผมนะครับ
ที่หลังชมือเลยนะเย่เลยกี่
อืม
ยาย
อืม
มือเลยนะกี่
อืม
ท่านพ่อบอกว่านางคนนั้นเนี่ยนิสัยไม่ดี
โอ้แล้วชิบลูบลาย
อืมมีแต่สิ่งสกปรกด้วย
อื
แสดงว่า เลือก ที่นางคนนั้นทำเนี่ยต้องการอะไรท่านพ่อรู้ไหม
อ่า มาอังมันนี่หนึ่ง
อ๋อ ท่านพ่อบอกว่า นางผีป่าคนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวใจเนี่ยมั้ง
อ๋อก็เหมือนไปเขาชอบผมใช่ไหม
อืม
อืม
อืม เลยมาทำร้ายน้องหญิงใช่ไหม
อืม
เลยมาทำร้าย น้องหญิง อืม
เยอะเสียละอ่า
อืม ท่านพ่อรู้หมดท่านพ่อบอก
อืม
เยอะไทยกูมามันบ้าได้เยอะ
อืม
เดี๋ยว ท่านพ่อจะไปตอนไหน วันนี้หรือว่าวันไหนครับ
นั่นไหนล่ะมันดี
เดี๋ยววันนี้ท่านพ่อจะลองไปดูนะว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ
อืม
อ่าทุกคนผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เป็นไข้หวัดนะ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหแบบ ไข้ขึ้นนะ แล้วก็หายใจเนี่ยไม่ออกเลย นี่นะครับพี่ๆก็เป็นเสื้อผ้าที่ พี เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้นะครับ ท่านพ่อเนี่ยชอบมากเลยนะ
อืมจ้าเหรอ
จะจำไม่ได้ใจแล้วนะท่านพ่อเนี่ยใส่สบายนะครับพี่ๆครับ
你们里的也
เอ้ยมันดีเด้อเนอะ
嗯
น้องเมียวอ่ะ
มีไหมอ่ะ
ท่านพ่อกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
还有也没理由啊的啊
อ๋อนั่นน้ำรียูเออเดอได้
อืมยังไม่รีอยู่ครับ
นั่นเรียนเนเบอร์เนเบอร์ระวังตัวเฮีย
อืม
เออเดอนะ มันไม่ธรรมดานะนางคนนั้นนะผมบอกให้ท่านพ่อ
อืม
นางคนนั้นเนี่ยมันไม่ธรรมดามัน มันเจ้าเล่ห์เอาง่ายๆท่านพ่อต้องระวังนะ
อืม ยังรีอยู่เข้ามายังไม่เล็กเยกคนเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวท่านพ่อจะไปเรียกไปดูก่อนใช่ไหมครับ
อืม ยังไม่เยกคน อ่า
แต่ว่า
อ่ามีสายสิญเสีย
ได้ใส่ศีล
อืม
อืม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  ก็ท่านพ่อบอกว่าต้องใช้ใส่ศีลด้วย ได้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 เลยท่านพ่อ ก็ต้องใช้สายสิญจน์ด้วยใช่ไหม
อืม
ต้องการอะไรก็บอกผมเดี๋ยวผมจะได้พกไป ผมมีของดีอะไรผมก็จะเอาไปนะครับ
อืม
อืม
ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ที่ท่านพ่อมาก็คือ มาเตือนเราห้ามยุ่งเด็ดขาด ถ้านางมาเนี่ยไล่นางกลับไปเลย
พี่หลังเวียดนามเนี่ยไว้เลยยี่
อืมอืม
อืม
ชมุนโอโออพูแล้วนะ
อืม
มีอยู่สองคนนะครับพี่ๆเหมือนจะเป็นพี่น้องกันนะ ก็คนที่มาทำร้ายน้องหญิงเนี่ยน่าจะเป็นพี่ เพราะรูปร่างเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องรอดูนะว่า
โอ้ไหนดูอ่ะ
โอ้ในดึกเลยนะ
อืม
มีอยู่สองตัวนะครับท่านพ่อเรียกเป็นตัวเลยนะ
เก็บ
ก็ต้องรอดูนะว่า พวกนางอ่ะยังอาศัยอยู่ตรงนั้นอีกหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าไลฟ์พอๆกันนะ
ไลฟ์พอๆกันใช่ไหม
อืม
อืม
ก็
ก็ดีนะ ถ้ารอบเนี่ยถ้านางมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ผม จะต้องไล่
พี่ลอง ใจไกกัน
ต้องไล่ออกจากบ้านใช่ไหมถ้ามันมารอบเนี่ย
อืมน้องใจนะ
ไม่ต้องให้มันเข้ามาข้างในใช่ไหมครับ
อืม
อืม
พี่ลองอดลียายา
นั่นแหละพี่ๆก็เราต้องทำอย่างที่ท่านพ่อเนี่ยมาบอกเราไว้นะครับ ก็ถ้านางผีป่าคนนั้นมา เราต้องไล่ออกไป เพราะว่ามันไม่ใช่คนดีนะครับเอ้ยเนมาไทยละปะ
อืมไม่หาหรอ
เนมาไทยอยู่แล้วเขานะ
เออไม่ใช่อยู่เกี่ยวมายังละเกี่ยกลม
โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวท่านพ่อก็จะกลับไปแล้วนะครับ อืมก็ท่านท่านท่านกี่อ่ะเอาเอาออกมา
อืม
เอ่อเนเดอเนเดอเนเกลอยอ่ะปะ
อืม
ก็ผมบอกท่านพ่อไปนะเดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะไปดูไปดูลาดเลาก่อนนะว่านางคนนั้นเนี่ยยังอาศัยอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเนี่ยตามแบบคอยมองผมตลอดเวลาเลยนะว่าผมไปไหนมาไหนมันตามตลอดเวลาเลยนะครับไม่ใช่
อืม
แต่ดาเซียกูไม่ละหนึ่งมาชินั่นเลย
อืม
อืม
อ่ะโออยู่เหนือแล้วก็
ก็ไม่รู้ว่า
อืม
นางเนี่ยมันยังแอบมองผมอยู่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะไปส่งท่านพ่อครึ่งทางนะครับเดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะมาแจ้งข่าวอีกรอบนึงนะว่ามันยังอยู่อีกหรือเปล่านะก็โอเคเธอเดี๋ยวเราจะให้ท่านพ่อกลับแล้วนะทางเกียร์ป่ะ
อืม
อยู่บ่อ่ะโอเคนี่นะครับก็ถ่ายปะไปเดี๋ยวเราก็จะไปส่งท่านพ่อครึ่งทางนะครับอุ๊ยน้ำก็ตรงนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสผมจะลื้อออกนะแต่ว่าต้องขอเจ้าของก่อนนะครับเพราะน้ำเนี่ยมันอันตรายมาก เมื่อกี้ที่ควายเราใช้เท่าน้ำเพลินแล้วครับ
เหรอ
เออเออ
ไอ้ยา
เดี๋ยวให้น้องหญิงไปส่งครึ่งทางนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายหนักเลยนะ ยังไงก็บอกผมนะ
哎呀，不要，我看看，
ท่านพ่อเดินไปแล้วนะครับ ไปเถอะ ก็นั่นแหละเราต้องระวังตัว นะต่อไปนี้เราไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังนะ
ใช่
เพราะว่านางคนนั้นมันไม่ดี
จะทำลายด้วย
มันเจ้าเล่ห์มันร้ายใช่ไหม
ใช่
ก็โอเคนะครับพี่ๆก็วันนี้ที่ท่านพ่อมาก็มาเตือนเรานะครับ ต่อไปนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนเนี่ยผมต้องระวังตัวแล้วก็ไม่กล้าพาน้องหญิงแบบ ไปไกลนะครับ โอเคนะครับพี่ๆก็ท่านพ่อเนี่ยก็กลับไปแล้วนะ เดี๋ยว รอดูนะว่าท่านพ่อเนี่ยจะมาบอกผมยังไงนะครับ ก็ นั่นแหละ เราต้องระวังตัวให้มาก นะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะมาแจ้งผมอีกรอบหนึ่งครับว่านางคนนั้นเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับที่มาทำร้ายน้องหญิงเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวท่านพ่อเนี่ยจะไปจัดการให้นะครับผมก็วันนี้ที่ท่านพ่อมาเนี่ยท่านพ่อเนี่ยมาเตือนบอกว่า ถ้านางคนนั้นเนี่ยมานะครับให้เราเนี่ยไล่ออกจากบ้านเลยนะครับไม่ต้องให้เข้ามาเด็ดขาดนะเพราะว่านางคนนั้นเนี่ย มันไม่ดีนะพี่ๆเพราะว่ามันจะทำให้เรา นะครับ มันจะทำให้ผมกับน้องหญิงเนี่ยเลิกกันนะครับ นะก็ ท่านพ่อออกมาเตือนเรานะครับห้ามยุ่งเด็ดขาดเลยนะครับโอเคนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยว เรารอดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับผม